ล่าสุดนี้นะคะทางสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการตัดงบที่เคยช่วยเหลือพม่าจำนวนกว่า 141 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะและนอกจากนี้สื่อดังต่างชาตินั่นก็คือรอยเตอร์นะคะยังบอกอีกค่ะว่าตอนนี้ทางอเมริกาได้ตัดงบการช่วยเหลือตามแนวชายแดนไทยพม่าไปเรียบร้อยแล้วรวมถึงพวกค่ายผู้ลี้ภัยสำหรับผู้อพยพให้กับผู้ลี้ภัยกว่า 140,000 คนและเงินทุนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มต่างๆก็มีการระงับความช่วยเหลือและสนับสนุนเช่นกันโดยล่าสุดนะคะพม่าก็ได้สร้างสถานการณ์ตั้งแต่ 4 วันที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังมีค่ะโดยการส่งเครื่องบินประชิดชายแดนไทยเพื่อเป็นการตอบโต้ในกรณีที่ประเทศไทยเนี่ยดำเนินการขั้นเด็ดขาดในการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตการขายน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงไฟฟ้าและตอนนี้นะคะก็มีข่าวมาว่าที่พม่าในเมืองใหญ่รัฐฉานทางตอนเหนือก็ได้มีการจัดการพวกกลุ่ม call center ที่กำลังมีปัญหาในปัจจุบันนี้และทางด้านเพจประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะคะก็ได้ออกมาบอกค่ะบอกว่ารู้ไหมว่าปกติเนี่ยชายแดนพม่าเขาใช้ไฟฟ้าจากไทยแต่ว่าคิดเงินเนี่ยหน่วยละแค่1บาท80สตางค์เท่านั้นเองนะแต่ว่าสำหรับคนไทยเสียค่าไฟหน่วยละ4บาท18สตางค์แน่โดยมีหลายคนนะมาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยอีกคนนึงก็บอกว่าไปถามคนพม่ามาแล้วค่ะแถวบ้านเขาบอกว่าค่าไฟที่บ้านเขาอะหน่วยละประมาณ1บาทจริงๆบางคนก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะตกลงสนับสนุนประเทศอะไรกันบ้างเนี่ย บางคนก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะคนไทยยังดูแลไม่ทั่วถึงเลยทำไมแปลกจังเลยอะทำไมหน่วยงานไทยถึงดูแลคนพม่าจังทำบัตรประชาชนให้ด้วยแถมพวกคนพม่าก็เข้ามาเรียนในประเทศไทยฟรีอีกขอคำอธิบายหน่อยได้ไหมทำไมถึงเป็นแบบนั้นบางคนบอกว่าถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ยการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยช่วยออกมาแจ้งรายละเอียดหน่อยได้ไหมบางคนก็คอมเมนต์ค่ะบอกใครบอกที่ท่ามะกาเนี่ยหน่วยละ8บาท19สตางค์นะจ๊ะส่วนค่าน้ำก็หน่วยละ19บาทจ้ะรวยแล้วล่ะทั้งน้ำทั้งไฟแต่ตอนนี้นะมีประเด็นที่หลายๆคนกำลังพูดถึงค่ะเพจติงข่าว Workpoint เขาบอกว่าตอนนี้ฝ่ายค้านกระตุ้นให้ตัดไฟนะทางฝั่งพม่าแต่ว่าเดอะแบกอ่ะเขาบอกว่ามี MOU ที่ต้องตัดจบว่าตัดได้จากท่านทักษิณซะก่อนเห็นแล้วหงอยเลยอ่ะบางคนก็บอกว่ารู้ไหมตอนที่ประเทศไทยประกาศว่าจะตัดไฟคืนแรกทางฝั่งชเวโกโกเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเปิดไฟอล่างฉ่างเลยแหละและที่สำคัญนะเขาก็ไม่สนใจเขาบอกว่าเขาอะเตรียมเครื่องปั่นไฟเอาไว้เรียบร้อยละแล้วก็ตอนนี้เขาได้ไปคุยเรื่องอื่นกันเรียบร้อยแล้วจ้ะบางคนก็บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะควรจะต้องมีการร่วมมือกันโดยเฉพาะทางฝั่งไทยและตอนนี้นะคะก็เป็นข่าวด่วนเลยเพราะว่าทางด้านสื่อต่างชาติ Radio Free Asia หรือว่า RFA เขาได้ออกมาพูดถึงเรียบร้อยแล้วค่ะว่าทางการของพม่าตอนนี้ได้ออกมาพูดถึงการส่งเชื้อเพลิงสำหรับการส่งเข้าไปยังเมืองที่อยู่ใกล้กับพรมแดนไทยนั่นก็คือเมืองเมียวดีนั่นเองค่ะบอกว่าตอนนี้จะมีการจัดการแล้วก็ตรวจรถที่ทำการบรรทุกเชื้อเพลิงจากท่าเรือหากมีการขนส่งสายไหนที่จะเดินทางต่อตรงไปยังเมืองเมียวดีทางภาคตะวันออกก็จะมีการสกัดกั้นไม่ให้ไปยังเส้นทางนั้นโดยทางด้านสื่อต่างชาติค่ะเขาบอกว่ามีการสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในพื้นที่แถวๆนั้นบอกว่าตอนนี้จะมีการตรวจแทบจะทุกๆด่านเลยโดยเฉพาะบริเวณสะพานที่เป็นตัวเชื่อมต่อนั่นก็คือเมืองกอกะเร็กค่ะเขาบอกว่าตอนนี้มีรถบรรทุกที่ต้องทำการตรวจสอบมากกว่า50คันเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีข่าวมาค่ะว่าในเมืองเมียวดีแทบจะไม่มีน้ำมันเหลืออยู่เลยทำให้ตอนนี้นะอีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาก็คือราคาน้ำมันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเยอะมากๆค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าที่เมียวดีเนี่ยกลายเป็นเมืองร้างไปเรียบร้อยแล้วล่ะคิดดูแล้วกันเหมือนกับตอนนี้พม่าเป็นประเทศที่มีกองกำลังส่วนตัวเยอะมากที่สุดแล้วล่ะสงสัยต้องแบ่งเป็นรัฐอิสระไปหมดแล้วมั้งบางคนก็บอกว่าอย่างว่าแหละถ้าเกิดพี่ใหญ่ไม่มากดดันก็คงไม่เป็นรูปแบบนี้พอจีนออกมาจัดการทั้งไทยทั้งลาวทั้งพม่าทั้งเขมรก็ออกมาดำเนินการจัดการกันยกใหญ่ไม่อย่างนั้นแล้วก็มีปัญหาแน่ๆบางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยพม่าเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาตั้งนานละแล้วก็ไม่ใช่พม่าที่เดียวนะทั้งกัมพูชาทั้งสปป.ลาวเพราะว่าตั้งแต่โดนสหรัฐอเมริกาตัดงบช่วยเหลือระหว่างประเทศตอนนั้นก็เริ่มจะอกสั่นขวัญแขวนกันละจะไปกู้ยืมอะไรก็คงจะลำบากและถ้าไม่มีเงินสนับสนุนจากชาติตะวันตกประเทศเหล่านี้ก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้บางคนบอกว่าตอนนี้เห็นคลิปบรรยากาศในเมืองเมียวดีจริงๆก็แอบสงสารชาวบ้านเหมือนกันนะพวกเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าต้องมารับผลกระทบแบบนี้ด้วยจริงๆเนี่ยต้องรอดูระยะหนึ่งหากพูดถึงเรื่องน้ำมันเนี่ยเห็นว่าตอนนี้มีรถข้ามมาเติมน้ำมันที่ฝั่งไทยเริ่มจะเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ตอนนี้นะคะหลายๆคนกำลังจับตาเรื่องหม่องชิตตูค่ะซึ่งก็มีการพูดแล้วก็พาดพิงถึงประเทศไทยอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยรู้หมดเลยว่าเส้นทางเนี่ยมาจากทางไหนเรียกว่าพอมีปัญหาจริงๆก็มาโยนประเทศไทยอีกแล้วนะคะหลายๆคนก็เลยมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยให้เขาพูดมาเลยดีกว่าว่าฝั่งไทยที่เขาพาดพิงถึงเนี่ยใครเกี่ยวมาบ้างจะได้ออกมาพูดกันให้หมดเลยบางคนก็บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าเขาพูดแบบนี้และเป็นเรื่องจริงนะเรียกว่าสื่อไปไหนๆแล้วว่าข้าราชการไทยเนี่ยมีสีเทาแล้วก็พวกนายทุนไทยเทาทั้งนั้นแหละที่พาพวกจีนเทาเข้ามาบางคนก็บอกว่าตอนนี้เตรียมเอาไว้เลยบริเวณชายแดนเนี่ยน่าจะมีคนลักลอบเข้ามาเยอะมากๆนี่แหละตั้งแต่มีเรื่องราวตั้งแต่แรกพม่าก็โยนว่าทุกๆอย่างเนี่ยเป็นความผิดของคนไทยแล้วก็มาตอนนี้ยังมาพูดอีกว่าคนไทยเนี่ยรู้เห็นทุกๆอย่างตกลงจะโยนความผิดให้ไทยทั้งหมดเลย บางคนก็บอกว่าถ้าบอกว่าเป็นคนไทยช่วยบอกมาเลย เอาหลักฐานมาด้วยว่าชื่ออะไรคนไหน แสดงออกมาได้หรือเปล่า อย่ามาพูดลอยๆแบบนี้ บางคนค่ะก็บอกว่าหลักฐานขอดูหลักฐานหน่อยจ้ะ ตอนแฉเนี่ยพูดง่ายเหลือเกิน แต่ว่าจริงๆเนี่ยมีหลักฐานจริงๆหรือเปล่า ถ้าเกิดพูดแบบนี้เหมือนกับว่าโยนความผิดให้ไทยไปเลยนะ แล้วผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยช่วยบอกทีเถอะ เพราะว่าตอนนี้คนที่จับตาดูหลักๆก็คือพี่จีนนี่แหละบางคนก็บอกว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวเรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวน่าจะไม่ดังค่ะ จริงๆเนี่ยไทยเทาก็มีเยอะนะจ๊ะ ไม่ใช่แค่จีนเทา บางคนก็บอกว่าโอ้ยจะไปเชื่ออะไรได้ จริงๆเนี่ยพวกต่างชาติที่หลงเข้ามาทำงานในพม่านะ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าตอนแรกเนี่ยเป็นทุนจีน แล้วก็บอกว่าจะมาเปิดเป็น Entertainment Complex แต่สุดท้ายกลายเป็นทำงานกับ call center และอีกหนึ่งผลกระทบตอนนี้ที่ชัดเจนมากๆนะ เขาบอกว่าส่วนของค่ายผู้ลี้ภัยเมียนมาเนี่ยหลังจากที่สหรัฐอเมริกาหยุดส่งงบช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามีปัญหามากๆเลย มีหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะบอกว่าขนาดอเมริกาเขายังชิ่งเลยแล้วไทยจะรับเอาไว้ทำไมล่ะ ให้พวกเขาดูแลกันเองบ้าง รัฐไทยเนี่ยเหมือนกับชอบไปเอาหน้าหรือเปล่า แล้วก็ที่ใช้อยู่เป็นเงินภาษีจากคนไทยทั้งนั้น ไทยควรจะมาช่วยเหลือไทยกันเองมากกว่า บางคนก็บอกว่าจีนรัสเซียก็ช่วยเขาก็เป็นมหาอำนาจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาได้ตัดงบไปเรียบร้อยแล้ว รอบข้างประเทศไทยตอนนี้ก็มีประชากรตั้งเยอะแยะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยประชากรลดลง แล้วจะเอาเงินไปช่วยข้างบ้านเนี่ยนะ บางคนก็บอกว่าพวกต่างด้าวเนี่ยผลักดันเขากลับประเทศของเขาไปเถอะ เป็นคนประเทศไหนก็ให้กลับไปที่ประเทศของตัวเอง ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีข่าวล่าสุดบอกว่ามีชื่อเกี่ยวกับพวก call center เนี่ยกว่า 400 รายชื่อที่อยู่ในมือของรัฐบาลไทย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลักฐานจะต้องรวบรวมให้ชัดเจนซะก่อน ที่สำคัญผู้มีอำนาจในเมียนมาก็มีส่วนรู้เห็น แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดจะมีการเตรียมลงพื้นที่ปอยเป็ดของกัมพูชาในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะเป็นยังไงน่าจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ